ดำน้ำแล้วเจ็บไซนัส คุณเคยเจ็บไซนัสขณะดำน้ำไหมครับ เจ็บไซนัสเป็นยังไง แก้ยังไง ไปดู สวัสดีครับ ผมซี Hardcore Diving นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่คุณจะต้องดูให้จบ เพราะว่าสิ่งที่คุณพลาดไปเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้เลยก็ได้ ไปเริ่มกันเลย เวลาที่เราดำน้ำเนี่ย ปกติเราก็จะเจอแรงดันใช่ไหมครับ ยิ่งลึกลงไปเท่าไหร่ แรงดันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แรงดันจะกระทำต่อช่องอากาศทุกช่อง ทำให้ปริมาตรของอากาศเนี่ยมันเล็กลง ถูกไหม เวลาปริมาตรของอากาศมันเล็กลง ถ้าเป็นปอดของเราเนี่ย ปอดของเรามีความยืดหยุ่น ซึ่งสามารถยืดหดได้ มันก็ไม่มีปัญหาที่ปอดของเราจะยืดหรือหด ยิ่งดำน้ำลึกปอดของเราก็จะเล็กลง เราทราบเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีอีกช่องอากาศอื่นๆที่มันจะมีปัญหาก็คือช่องโพรงอากาศในหูชั้นกลาง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มจะเจ็บหู เราก็เคลียร์หูถูกต้องไหมครับ ปกติก็แค่เคลียร์หู แต่ว่ามันจะมีช่องอากาศอีกช่องหนึ่งที่เป็นปัญหาของวันนี้ นั่นก็คือช่องโพรงอากาศไซนัส โพรงอากาศไซนัสคืออะไร ไปดูรูปนะครับ โพรงอากาศไซนัสก็คือโพรงที่อยู่ภายในกะโหลกศีรษะของเรา เวลาที่เราดำน้ำลึกลงไปเนี่ย มันเกิดการหดตัวของปริมาตรอากาศ โพรงไซนัสเนี้ยมันไม่สามารถยืดหดได้เหมือนกับปอดของเรา มันเป็นช่องว่างแข็งๆ นั่นหมายความว่าลมจะต้องโฟลว์ไปกับเข้าออกได้อย่างปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โพรงเนี้ยถูกขัดด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ลมมันไม่สามารถโฟลว์ได้เป็นอย่างปกติ อาการเจ็บไซนัสมันก็จะมา อาการเจ็บไซนัสเป็นยังไง เจ็บที่บริเวณคิ้วนะครับ เจ็บที่บริเวณโหนกแก้ม หรือบางคนหนักหน่อย เจ็บบริเวณหลังตาภายในกลางกะโหลก รู้สึกยังไง รู้สึกเหมือนโดนบีบหน่วงหน่วง แล้วพอเราขึ้นสู่ที่ตื้น มันก็จะเริ่มคลาย ค่อยๆคลาย ค่อยๆคลาย จนกระทั่งรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากลับลงไปที่ลึกเหมือนเดิม ที่ความลึกเดิม อาการนี้จะกลับมาทุกครั้ง แล้วเราก็จะลงได้ตื้นขึ้น ตื้นขึ้น ตื้นขึ้น จนกระทั่งวันนั้นคุณไม่สามารถดำน้ำได้เลย นี่คืออาการเจ็บไซนัสครับ อาการเจ็บไซนัสเกิดขึ้นได้ยังไง ผมเคยเขียนบทความเรื่องนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นี้นะครับ แต่ถ้าจะให้เล่าสั้นๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาการเจ็บไซนัสเกิดจากการมีอะไรก็แล้วแต่มาอุดตันช่องทางเดินอากาศของโพรงไซนัส ซึ่งมันจะมีได้แค่น้ำมูกหรือขี้มูกนั่นเอง ผมขอเรียกน้ำมูกที่เป็นของเหลวว่าน้ำมูกนะครับ ส่วนน้ำมูกที่มันแห้งและเป็นของแข็งหรืออะไรที่เป็นของแข็งภายในโพรงจมูกของเรา ผมขอเรียกว่าขี้มูกเพื่อความเข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าเราดำน้ำในวันนั้น เกิดว่าเรามีน้ำมูกมากหรือเหนียวข้น หรือมีขี้มูกอุดตันอยู่ภายในช่องนั้น มันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะโฟลว์ลมได้เป็นปกติอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ มันก็จะเกิดการบีบของโพรงไซนัส พอมันเกิดการบีบเราก็จะเริ่มเจ็บไซนัสนั่นเอง วิธีการแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆก็คือล้างจมูกก่อนที่จะไปดำน้ำ หรือถ้าเราเริ่มมีอาการเจ็บไซนัสแล้ว เราก็แค่ล้างจมูก หลังจากที่เราเจ็บไซนัส แต่การล้างโพรงจมูกหลังจากที่เราเจ็บแล้ว ไม่ได้การันตีว่าคุณจะหายเจ็บนะครับ บางทีมันเจ็บแล้วเจ็บเลย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรจะต้องล้างจมูกก่อนที่จะลงไปดำน้ำนั่นเอง จากประสบการณ์การดำน้ำและการเป็นภูมิแพ้ที่จะต้องกินยาแก้แพ้มาหลายปีติดต่อกันทุก 12 ชั่วโมง มันทำให้ผมทราบว่า 1. ไม่ใช่ทุกครั้งที่เรามีน้ำมูกมากจะไม่สามารถดำน้ำได้หรือเกิดอาการเจ็บไซนัส 2. การที่เราคัดจมูกจนหายใจไม่ออกทางจมูก ไม่ได้หมายความว่าเราจะเจ็บโพรงไซนัส 3. อาการเจ็บโพรงไซนัสมักจะมาในวันที่ผมไม่สามารถนอนได้อย่างเต็มอิ่ม หรือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ 4. ไม่ใช่ทุกครั้งที่เจ็บไซนัสแล้ว ล้างจมูกปุ๊บจะหายปั๊บ บางทีวันนั้นก็ไม่หาย พอเจ็บแล้วเจ็บเลย แต่เมื่อกี้บอกว่าถ้ามีน้ำมูกมันจะไปอุดตันช่องไซนัสทำให้เราเจ็บไซนัสใช่ไหมครับ อ้าว แล้วทำไมการที่มีน้ำมูกมาก ไม่ได้หมายความว่าเราจะเจ็บไซนัสล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วต้นเหตุของการเจ็บไซนัสมันคือน้ำมูกที่เหนียวข้น หรือขี้มูกที่มันแข็งตัวนั่นเอง บางทีการที่มีน้ำมูกมาก แต่ว่าน้ำมูกเนี่ยเหลวหรืออ่อน มันก็ยังสามารถที่จะโฟลว์ไปมาได้ปกติ แต่ถ้ามันเหนียวเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ มันจะไปอุดแล้วติดไม่ยอมปล่อย ดังนั้นมันก็เลยเกิดการไม่สามารถโฟลว์ลมได้ปกตินั่นเอง ดังนั้นการที่เราจะล้างโพรงจมูกของเราเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องล้างให้สะอาดจริงๆ เราจะต้องเอาน้ำมูกที่เหนียวข้น หรือที่เป็นของแข็งออกไปให้หมด ดังนั้นการล้างโพรงจมูกปกติอาจจะไม่ได้ผลนั่นเอง สำหรับอุปกรณ์การล้างจมูกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆนะครับ นั่นคือ 1. น้ำเกลือล้างจมูกนะครับ น้ำเกลือล้างจมูกเนี่ยจะต้องเป็น normal saline เท่านั้นนะครับ normal saline คืออะไร โซเดียมคลอไรด์ความเข้มข้น 0.9% ทำไมต้อง 0.9% เพราะว่ามันเป็น isotonic หรือว่ามีฤทธิ์ในการไม่ระคายเคืองต่อเยื่อบุผิวของเรานะครับ ปกติแล้วเนี่ยในเลือดของเราเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นของเกลืออยู่ประมาณ 0.9% นั่นหมายความว่ามันเท่ากัน ถ้าเกิดมีความเข้มข้นของเกลือที่ไม่เท่ากัน มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกระคายเคืองได้ นั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้น้ำประปาในการล้างจมูก จะทำให้คุณแสบจมูกนั่นเอง ดังนั้นก็อย่าลืมว่า normal saline เท่านั้นนะครับ เวลาที่ไปซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ตามร้านขายยาหรือว่าตามเซเว่น แต่คุณก็ต้องดูให้ดีนะครับว่ามันเป็น normal saline หรือไม่ก็ถามเภสัชกรก็ได้ว่า น้ำเกลือล้างจมูกอันไหนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจมูกอย่างที่2นะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการฉีดน้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับ ไซลิงสำหรับล้างจมูกนะครับ ถ้าเป็นไซลิงสำหรับล้างจมูกสังเกตว่าหัวเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆเห็นไหมครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ แล้วอันนี้มันจะใช้คู่กับอันนี้ครับ อันนี้ก็คือจุกสำหรับใช้ในการ เสียบปิดจมูกนะครับ เราเอาไซลิงอันนี้เสียบเข้ามากับอันนี้นะครับ เสียบปุ๊บ เราก็ให้หัวอันเนี้ย จิ้มเข้ามาในรูจมูกของเราเต็มนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่เต็มเนี่ย มันก็จะไม่สามารถล้างจมูกได้ตามปกติ หรือมันจะล้างได้ยากนะครับ เพราะว่ารูมันเล็ก พอเราเสียบปุ๊บเข้าทางนี้มันจะออกทางนี้นะครับ ในความเป็นจริงก็คือถ้าเราล้างจมูกที่ถูกต้อง เข้าทางนี้ต้องไปออกอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าทางไหนออกทางนั้นนั่นคือผิดนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ยเราก็สามารถบอกเภสัชกรได้ว่าขอซื้อไซลิงสำหรับล้างจมูกนะครับ อันนี้ขนาด 50 ml นะครับ ไอเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างนะครับ ใช้กับจุกสำหรับล้างจมูกนะครับ หรือจะเป็นอีกอันหนึ่งครับ อันนี้ผมชอบมากนะครับ ชื่อว่าฮาชินะครับ มันเป็น pod สำหรับล้างจมูกนะครับ อันนี้มันจะมี2สี สีเขียวเนี่ยมันจะเล็กกว่า สีฟ้าเนี่ยคือจะอันใหญ่เลย อันนี้เนี่ยปริมาตรของมันเนี่ยจะประมาณ 250 ml หรือประมาณ 5 เท่าของไอไซลิงเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วมันก็จะมีจุกอยู่ที่หัวด้วยเห็นไหมครับ จุกเนี่ยเวลาที่ใส่เข้าไปในจมูกนี้ มันจะเต็มพอดีเป๊ะเลย ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกะเลยนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ย เราก็แค่เอียงหัวลงไปงี้ มันก็จะเข้าพอดีเป๊ะเลย เราก็จะบีบได้สาแก่ใจเลย เพราะว่าอันนี้มันปริมาตรเยอะมากๆนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ชื่อว่าฮาชินะครับ ส่วนวิธีการล้างจมูกนะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยให้เราล้างจมูกบริเวณภายนอกก่อน เพราะบางทีเนี่ยเราจะมีขี้มูกติดอยู่ตามผนังจมูกหรือขนจมูก ให้เราเอาน้ำมาโปะที่จมูกสักพักหนึ่ง หรือว่าเราจะหายใจออกด้วยก็ได้ ให้ขี้มูกมันละลายแล้วก็เราก็สั่งน้ำมูกออกตามปกติครับ ขั้นตอนที่2 เราจะพ่นน้ำเกลือใส่เข้าไปในโพรงจมูกของเรา โดยเราจะต้องให้น้ำเกลือเข้าไปในรูจมูกข้างหนึ่งแล้วออกอีกข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าทางไหนแล้วออกทางนั้น แปลว่ายังไม่ถูกวิธีนะ วิธีการก็คือเราจะเอาจุกปิดจมูก ปิดจนเต็มรูจมูกของเราข้างหนึ่ง แล้วค่อยๆดันน้ำเกลือเข้าไป เน้นค่อยๆช้าๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมีสำลักแน่นอน ในระหว่างที่เรากำลังดันน้ำเกลือเข้าไป ให้เราหายใจเข้าออกทางปากตลอดเวลานะครับ ถ้าเราเริ่มดันแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกถึงแรงดัน แล้วเราก็จะอยากกลืนน้ำลาย ก็กลืนได้เลยครับ 2-3 ครั้งก็แล้วแต่เราเลย แล้วหายใจทางปากต่อตลอดนะครับ ย้ำนะครับ ช้าๆ เบาๆ หายใจทางปาก ส่วนปริมาณที่เราจะบีบเข้าไปเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยว่าจะบีบให้หมดขวดเลย หรือจะบีบๆพักๆก็ได้ครับอ่ะเมื่อกี้ก็คือวิธีการล้างจมูกแบบปกติใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูว่าผลลัพธ์ของการล้างจมูกแบบปกติเนี่ยมันเป็นยังไง เราไปดูที่ห้องน้ำกันเลยดีกว่า ทีนี้ มาเข้าสู่ช่วงสำคัญกันจริงๆดีกว่า นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นขั้นตอนการล้างจมูกแบบปกติเลย คลิปไหนก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีน้ำมูกเหนียวข้น หรือว่ามีขี้มูกอยู่ภายในโพรงจมูกเนี่ยวิธีเนี่ยมันไม่ได้ผลครับ มันไม่ออก สิ่งที่เราจะต้องทำช่วยก็คือ หลังจากที่เราล้างจมูกแบบเมื่อกี้จนเชี่ยวชาญแล้วครับ ไม่พานิคตื่นตระหนกตกใจเวลาที่เราล้างจมูกเนี่ยก็ให้เราล้างจมูกแบบเมื่อกี้ต่อไป แต่ว่าให้เราบีบน้ำจนกระทั่งรู้สึกว่ามีน้ำจนเต็มโพรงจมูกแล้วเนี่ยค่อยสั่งน้ำมูกนะครับ วิธีการสั่งน้ำมูกช่วยเนี่ยมันจะช่วยในการนำแรงดันที่เราสั่งน้ำมูกเนี่ยไปดันไอ้พวกนี้ออกมาให้ได้มากขึ้น พอเราใช้แรงดันในการดันช่วยเนี่ยบอกเลยว่าผลลัพธ์เนี่ยต่างกันหลายเท่ามากๆ วิธีการสั่งขี้มูกนะครับ หลังจากที่เราบีบน้ำเกลือเข้าไปในโพรงจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้เราหายใจเข้าออกทางปากปกตินะครับ หายใจเข้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ปิดจมูกไว้ข้างนึงครับ แล้วหายใจออกยาวๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ความแรงก็ประมาณปานกลางก็พอแล้ว ถามว่าแบบไหนคือแรงไป แรงไปก็คือถ้าสมมุติว่าเราปิดจมูกแล้วสั่งน้ำมูก แล้วมีลมไปที่หู นั่นก็คือแรงไปนะครับ ให้เบาลง ใช้ความยาวของแรงลมเนี่ยช่วยดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณสั่งน้ำมูกแรงไปเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือน้ำเกลือที่อยู่ในภายในโพรงไซนัสเนี่ย มันจะไปในท่อ Eustachian tube หรือว่าท่อนำหูของคุณ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีเสียงเนี่ยฟีบแฟบฟีบแฟบตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้อันตรายหรอกครับ แต่มันน่ารำคาญ กว่ามันจะหายไปเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ดังนั้นเอาแค่ความแรงปานกลางก็พอ มาดูว่าความแตกต่างของสิ่งที่ออกมาตอนที่ล้างจมูกแล้วสั่งเพิ่มเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหน มันมีประสิทธิภาพดีกว่าแค่ไหนสำหรับคนที่กำลังทานข้าวอยู่ หรือว่ากำลังจะไปทานข้าว ก็ขอให้หยุดวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน หลังจากที่คุณทานจนอิ่มแล้ว รู้สึกว่าโอเคแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสยดสยองมาก เอาล่ะครับ หลังจากที่เราไปดูการ ล้างจมูกอย่างมีประสิทธิภาพกันแล้วเนี่ย ก็มาเข้าสู่ช่วงสำคัญนั่นก็คือช่วงของคำถามทางบ้านกันบ้างนะครับ คำถามยอดฮิตนะครับสำหรับทางบ้าน บ้านไหนถามก็ไม่รู้แหละ เพราะว่าผมอยากตอบ นั่นก็คือข้อที่ 1 ทำไม เวลาล้างจมูกแล้วแสบจี๊ดไปถึงสมองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่สำคัญมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ประสบมาเหมือนกัน สำหรับคนที่ล้างจมูกนะครับ บีบน้ำเกลือเข้าไปในจมูกปุ๊บรู้สึกจี๊ดขึ้นไปถึงสมองนะครับ จนล้างต่อไม่ไหวเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณอาจจะทำอะไรผิดอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วการล้างจมูกด้วย normal saline จะทำให้มีอาการที่รู้สึกเหมือนจมน้ำ มีอาการแสบจี๊ดขึ้นไปถึงสมองเนี่ย เหมือนตอนที่เรากำลังว่ายน้ำแล้วน้ำเข้าจมูก น้อยมากๆ แต่ถ้าคุณเป็น ขอให้คุณหยุด ล้างจมูกตอนนั้นทันที เพราะว่ามันไม่ปกตินะครับ ทำไมมันถึงไม่ปกติ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาไม่เป็นกันไง เวลาที่คุณเป็นนั่นหมายความว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็เคยทำข้อผิดพลาดนั้นมาแล้ว ข้อที่1นะครับ คุณกลับไปดูน้ำเกลือของคุณก่อนว่าคุณล้างด้วย normal saline จริงหรือเปล่า สำหรับผม ผมเคยไปซื้อน้ำเกลือล้างจมูกมาจากร้านขายยา แล้วเขาก็บอกว่า นั่นอะตรงนั้นนั่นแหละ ก็ผมก็ไปหยิบมาใช่ไหมครับ พอไปหยิบมาก็หยิบมา2ขวด แต่คนละยี่ห้อกัน พอเอากลับมาล้างจมูก ขวดแรกไม่เป็นไร ขวดต่อไปจืดขึ้นสมอง ตอนนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ จนกระทั่งผมมาดูฉลากยาอีกที มันเขียนว่า SWI แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้ก็เลยไป search Google ดู ปรากฏว่ามันคือ Sterile Water Irrigation มันไม่ใช่น้ำเกลือ normal saline นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปต้นคลิปว่า normal saline คือ 0.9% โซเดียมคลอไรด์ซึ่งจะมีฤทธิ์เป็น isotonic ทำให้เรารู้สึกว่าสบายไม่รู้สึกแสบ ถ้าคุณล้างจมูกด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าหรือน้ำประปา น้ำเปล่าหรือน้ำประปา มีการปรับค่า pH ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายโพรงจมูก นั่นคือข้อที่ 1 ถ้าคุณล้างด้วยน้ำประปา มันผิด ข้อที่ 2 ถ้าคุณล้างด้วย SWI หรือ Sterile Water Irrigation มันไม่ใช่ normal saline มันคือน้ำเปล่าที่ผ่านการ sterile ไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอคุณฉีดเข้าจมูกปุ๊บ มันก็เลยไปจี๊ดขึ้นสมองทันที ดังนั้นกลับไปดูก่อนว่า คุณฉีดผิดหรือเปล่า ข้อที่2นะครับ คุณอาจจะใช้แรงในการบีบน้ำเกลือเข้าจมูกแรงเกินไป การบีบน้ำเกลือที่แรงเกินไป มันอาจจะทำให้ไปกระตุ้นในส่วนของ olfactory bulb หรือประสาทรับกลิ่นทำให้คุณรู้สึกระคายเคือง แต่ก็จะไม่แรงเท่าข้อแรกนะครับ ก็คือคุณไม่ได้ล้างด้วย normal saline จริงๆ นี่คือ 2 ข้อหลักๆที่ผมสามารถบอกคุณได้ แต่ถ้าหากคุณมั่นใจแล้วว่าข้อที่ 1 คุณไม่ได้บีบแรงเกินไป ข้อที่ 2 คุณล้างด้วย normal saline หรือน้ำเกลือจริงๆ แล้วยังมีอาการแบบนี้ แค่บีบปุ๊บเข้าไปจืดขึ้นสมองทันทีบีบต่อไม่ได้ ไปหาแพทย์ครับ นั่นอาจจะมีความผิดปกติในโพรงจมูกของคุณเกิดขึ้นก็ได้ ข้อต่อไป เวลาล้างจมูกเสร็จแล้วรู้สึกมีน้ำอยู่ข้างใน หรือบางทีมีน้ำไหลออกมาจากจมูก เป็นเรื่องปกติที่ผมเจอกันแทบทุกวันนะครับ เวลาล้างจมูก เพราะว่าเวลาเราล้างจมูกเนี่ยเราก้มหน้าลงแบบนี้ใช่ไหมครับก้มหน้าลงปุ๊บ เราล้างจมูกเสร็จ โพรงไซนัสที่อยู่ตรงเนี้ย เราไม่ได้นำน้ำออกจากโพรงไซนัสตรงเนี้ยไป 100% มันก็เลยไปค้างค้างอยู่ในโพรงไซนัสตรงนี้ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นอะไรไหม มันก็ไม่เป็นหรอก มันเป็นน้ำเกลือ normal saline ธรรมดา แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำอยู่ในโพรงจมูกของเราตลอดเวลา เราก็จะมักจะสั่งขี้มูกออกมานะครับ แบบ อย่างเงี้ย เป็นประจำ หรือบางทีเราก้มหน้าปุ๊บน้ำไหลออกมาจอกออกมานะครับ ก็ไม่ได้อันตรายอะไร วิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือพอหลังจากที่คุณล้างจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณก้มหน้าเยอะๆครับนะครับ ก้มหน้าลงไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วคุณเงยคอขึ้นอย่างนี้นะครับน้ำมันก็จะไหลออกมา แล้วคุณก็สั่งน้ำมูก หรือไม่คุณก็เอียงหัวให้ซ้ายกับขวาอย่างนี้ แล้วก็สั่งน้ำมูกนะครับ มันก็จะออกไปได้ส่วนหนึ่ง นี่ก็คือวิธีการแก้ไขบอกเลยว่าไม่ได้อันตรายอะไร ข้อที่ 3 ทำไมเวลาเจ็บไซนัสแล้วมาล้างจมูก บางทีก็หาย บางทีก็ไม่หาย ข้อนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกนะครับ มีอยู่2เหตุผลครับ บางทีก็ล้างไม่หมด มันก็เลยทำให้อาการเจ็บไซนัสก็ยังอยู่ บางทีเราล้างไปปุ๊บ ไอ้เมือกที่มันเข้มข้นเนี่ยก็ยังอยู่ในภายในโพรงจมูกหรือบางทีเนี่ยมันแข็งตัวแต่เราไม่รู้เวลาที่มันบีบตัวปุ๊บมันก็เลยทำให้ช่องในการโฟลว์ของลมเนี่ยมันเล็กลงพอมันเล็กลงปุ๊บมันก็เกิดการบีบตัวมันก็เลยเจ็บเหมือนเดิมก็คือเราเอามันออกไม่หมดนั่นเองถ้าวันนั้นเราเอามันออกหมดก็อาจจะโชคดีทำให้มันหายแล้วก็สามารถดำน้ำต่อได้หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือเวลาที่เราเจ็บโพรงไซนัสแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่ามันเกิดการบีบตัวของโพรงไซนัสเกิดขึ้นใช่ไหมครับอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่มันจะเจ็บต่อบางคนก็เลยไม่สามารถที่จะดำน้ำได้ต่อเนื่องแม้ว่าเราจะล้างโพรงไซนัสอย่างดีแล้วนั่นเองเพราะว่า อาการบาดเจ็บนั้นมันเกิดขึ้นไปแล้วดังนั้นก็พยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นพยายามรักษาสุขภาพให้ดีก่อนที่จะไปดำน้ำก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอพอไปแล้วเราก็ตรวจสอบดูว่าโพรงจมูกของเราเป็นยังไงบ้างมีอาการค้างค้างคัดหรือเปล่าถ้ามีก็พยายามล้างจมูกสักครั้งหนึ่งล้างดีๆเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สึกว่าเราพร้อมที่จะดำน้ำจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไรกันไปบ้างนะครับข้อ1เลยเนี่ยการที่เราจะล้างจมูกเพื่อป้องกันอาการเจ็บไซนัสเราจำเป็นที่จะต้องล้างโพรงจมูกให้สะอาดจริงๆโดยที่จำเป็นที่จะต้องเอาเมือกเหนียวข้น หรือน้ำมูกเหนียวข้นหรืออาจจะเป็นของแข็งอย่างขี้มูกออกไปให้หมดจริงๆเสียก่อนข้อที่2อย่าลืมว่าการล้างจมูกจำเป็นที่จะต้องใช้ normal saline เท่านั้นอย่าใช้อย่างอื่นเพราะมันจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง ข้อที่3ใช้วิธีการล้างจมูกที่มีประสิทธิภาพ อย่างที่สอนไปนะครับล้างไปสั่งน้ำมูกไปล้างไปสั่งน้ำมูกไปแล้วก็อย่าสั่งแรงเกินไปข้อที่4ถ้าในระหว่างที่ดำน้ำแล้วเจ็บไซนัสแล้วขึ้นมาล้างจมูกแล้วยังไม่หายนั่นหมายความว่าวันนั้นคุณจะต้อง skip dive เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่อาการบาดเจ็บเกิดขึ้นแล้วแล้วมันจะหายคุณก็จำเป็นที่ต้องพักผ่อน และคราวหน้าค่อยแก้ตัวกันใหม่ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อติดตามเอาไว้ดูคลิปเทคนิคในการดำน้ำในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปล้างจมูกก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ